ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ พบกับพี่แว่นเองนะครับ จากช่องนายแว่นสตูดิโอครับ แล้ววันนี้ครับเรายังอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ในซีรีส์สร้างบ้านเอาชีวิตรอดนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาสร้างบ้านกันนะครับ วันนี้พี่แว่นจะมาสร้างห้อง Enchant นะครับ แต่ไม่ใช่ห้อง Enchant ธรรมดาครับ จะเป็นหอคอย Enchant นะครับ ก็คือเราจะเอาห้อง Enchant เนี่ยไว้สูงๆเลย แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ พี่แว่นฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ให้กับช่องนายแว่นสตูดิโอด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบล็อกที่ใช้งานแล้วก็ Layout ของหอคอยกัน ไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุหรือบล็อกทั้งหมดนะครับ ที่เราจะใช้ในการสร้างหอคอยนี้นะครับ เริ่มจากซ้ายไปขวาเลย อันแรกครับเป็นเอ่อ cobblestone ครับ แล้วก็ cobble slab นะครับ cobble stair แล้วก็ cobble wall นะครับ ถัดมาครับเป็นเอ่อ stone brick นะครับ มีที่เป็น stone brick ที่เป็นบล็อกนะครับ แล้วก็เป็น slab ครับ เป็น stair แล้วก็เป็นที่เป็น wall นะครับ ถัดมาครับเป็นไม้ spruce นะครับ มีทั้งเป็นบล็อกเต็มนะครับ ที่เป็นเอ่อ spruce plank นะครับ แล้วก็เอ่อ stair slab แล้วก็ fence ครับ ถัดมาจะเป็นเอ่อไม้ spruce นะครับ แล้วก็ lantern ครับ อันนี้เป็นวัสดุหลักๆนะครับ ที่เราจะใช้ในการสร้างหอคอยใน อี พี นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลนบ้านกันคร่าวๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวางแปลนหอคอยกันนิดนึง โดยที่พี่แว่นจะใช้ stone brick นะครับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็นับมาในมุมเฉียงครับ ก็คือมุมนี้ อ่า แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่แว่นจะใช้ white concrete นะครับ ปุ๊บ นับไปสามบล็อกนะครับ แล้วก็พี่แว่นจะวาง white concrete สลับแบบนี้ เพื่อให้มันดูง่ายนะ จากนั้นครับตรงนี้เราจะวางแบบนี้ครับ แล้วก็ สลับเว้นว่างไว้บล็อกหนึ่งแล้วก็เลี้ยวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันครับในทั้งสี่ด้าน เหลืออีกสามด้านเนี่ยเราทำเหมือนกันเลยโอเค แปลนหอคอยของเราก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ กว้างก็สี่บล็อก เออห้าบล็อกครับ แล้วก็ยาวห้าบล็อกเท่ากันนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนตรงมุมเนี่ยเราจะไม่เราจะไม่วางบล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันดีกว่าครับ เอาละอันดับแรกพี่แว่นจะใช้ stone brick นะครับ วางในตำแหน่งที่เราได้ mark ไว้ตั้งแต่แรก ตำแหน่งพวกนี้นะครับ จากนั้นครับเราจะใช้ stone brick ที่เป็น wall นะครับ วางขึ้นไปสองบล็อกแบบนี้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ และเราจะใช้ Stone Brick อันเดิมเนี่ยแหละครับ วางแบบนี้นะครับ ทั้งสี่มุม จากนั้นเราจะเติมคานข้างบนแบบนี้นะครับ รอบๆเลย อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอเราเติมข้างบนแล้วเราทำข้างล่างด้วยนะครับ โอเค ส่วนพื้นที่ตรงนี้พี่แว่นจะเว้นไว้ เพราะตรงนี้คือทางเข้าหอคอยเรานั่นเองนะครับ และในทางเข้าหอคอยเนี่ยพี่แว่นจะสลับมาที่ cobblestone นะครับ วางขึ้นไปแบบนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ตัว stone brick stair นะครับ วางแบบนี้ครับ เป็นทางเข้านะครับ ส่วนพื้นที่รอบนอกตรงนี้เราจะใช้ cobblestone ปิดไปก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย stone brick stair ครับ แบบนี้นะ แล้วก็แบบนี้ โอเค พื้นที่ชั้นหนึ่งเราก็ประมาณนี้แหละ สูงประมาณสี่บล็อกนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ย มันยังมีที่เป็นช่องโหว่ช่องว่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดด้วย stone brick นะครับ เอา stone brick มาต่อบล็อกแบบนี้ อ่า สูงขึ้นไปสี่บล็อกก่อนนะครับ ประมาณนี้ ไอช่องโหว่ด้านข้างตรงนี้มันก็จะ อ่า ถูกปิดแบบนี้นะครับ เอ่อ พี่ว่านจะใช้ stone brick นะครับ วางเป็นขอบของ เอ่อ ตัวหอคอยเราแบบนี้นะครับ ก็คือเราวางที่ขอบแล้วก็สลับบล็อกหนึ่งแล้วก็วางสลับบล็อกหนึ่งแล้วก็วางแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะวางสลับด้านกันก็คือด้านนี้นะครับ อ่ะในช่องที่เราเว้นไว้นั่นเอง ประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัดต้นไม้นิดนึง และในพื้นที่ชั้นหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ชั้นหนึ่งตรงนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็น เอ่อ spruce plank ให้หมดเลย และในบริเวณตรงนี้นะครับก็คือ จุดกึ่งกลางนะครับถ้าเราดูในมุมสูงเนี่ยมันจะเป็นจุดกึ่งกลางพอดีซึ่งตรงนี้เราจะวางบล็อกเป็น cobblestone นะครับ เราจะต่อบล็อกขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นหอคอยเรานะครับโดยเดี๋ยวเราเอาบันไดมาแปะแปะแปะขึ้นไปตรงนี้นะ โอเคจากนั้นเราจะใช้ stone brick นะครับ วางในมุมตรงนี้ก่อน อ่าแล้วเราก็จะใช้ spruce plank นะครับ ทำเป็นพื้น ของชั้นที่สองนะครับ แบบนี้ แล้วก็อย่าลืมเว้นช่องว่างตรงนี้ไว้ด้วยนะครับช่องว่างตรงนี้มีไว้ทำไมเดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นไปเรื่อยๆข้างบนเนี่ยนะครับโอเคตอนนี้เราชั้นแรกก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่ง พื้นผิวด้านนอกทีหลังดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่แว่นขอทุบบล็อกนี้ทิ้งนิดนึง ฟึบแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อเติมชั้นสองต่อเลยนะครับโดยใช้ Stone Brick Wall นะครับวางณตำแหน่งมุมตรงนี้นะครับขึ้นไปสามบล็อกครับ หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะแล้วก็ เราจะใช้ Stone Brick นะครับ วางแบบนี้ ในแต่ละเสาแต่ละต้นที่เราต่อขึ้นมานะครับแล้วก็เราจะต่อคาน ประมาณนี้นะครับ โอเคจากนั้นเราจะใช้ spruce plank นะครับ ทำเป็นผนังของชั้นสองแล้วกัน ซึ่งตรงนี้พี่แว่นจะ เว้นไว้ทำเป็นหน้าต่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เหมือนกันทุกด้านนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะ โอเคชั้นสองเราจะได้ประมาณนี้นะครับข้างบนตรงนี้เดี๋ยวเราแปะ ตัว stone brick stair นิดหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับสลับกันแบบนี้นะ วางสลับกันไป โอเคจะได้ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างชั้นที่สามกันก่อนแต่ก่อนที่จะเริ่มสร้างชั้นที่สามนะครับพี่แว่นแนะนำว่าให้ต่อตัวที่จะเป็นบันไดเนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราปูพื้นชั้นที่สามเนี่ยด้วยเอ่อ spruce slab นะครับ แบบนี้นะ อ่าอย่าลืมเว้นช่องว่างไว้นะครับสำหรับทางขึ้นลง โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำชั้นที่สามกันต่อนะครับ โดยที่พี่แว่นจะใช้ stone brick นะครับวางในมุมตรงนี้นะครับมี มุมนี้มุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้นะครับ ต่อขึ้นไปสี่บล็อกนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ จากนั้นพี่แว่นจะสลับมาที่ Stone Brick Wall นะครับ ต่อขึ้นไปสองบล็อกแบบนี้ ในมุมของเสาแต่ละต้นนะครับ เราจะต่อไปแบบนี้ จากนั้นเราจะสลับมาที่ Stone Brick นะครับ พี่แว่นจะแปะแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ Stone Brick Wall เหมือนเดิม แปะด้านบน อย่างนี้นะครับ อ่า คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครสร้างไม่ทันก็ลอง pause คลิปแล้วก็สร้างตามดูนะครับ โอเค จากนั้นเราจะใช้ Stone Brick นะครับ วางเป็นคานแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราจะใช้ Stone Brick Wall ครับ วางแบบนี้นะครับ และเราจะใช้ Fence Gate ที่เป็น Spruce นะครับ แปะเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะเป็นรั้วกันเราตกนะครับ ถ้าเราเล่นโหมดเอาชีวิตรอดเนี่ย เราตกสูงขนาดนี้ก็ ก็น่าจะเจ็บอยู่นะ โอเค รั้วเราก็ประมาณนี้นะครับ โอเค พี่แว่นจะใช้ Spruce Stair นะครับ วางเป็นแบบนี้ แล้วก็แปะด้วย Spruce Trapdoor นะครับ อ่า เราจะทำทั้งสี่ด้านเลยโอเค ชั้นที่สามเราก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำชั้นที่สี่กันเลย อันดับแรกครับ พี่แว่นจะเริ่มที่การแปะ Stone Brick Stair นะครับ แปะแบบนี้ก็คือเอ่อแปะในบล็อกที่สองนะครับ แล้วก็บล็อกที่สี่นะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะครับ จากนั้นพี่แว่นจะใช้เอ่อ Spruce Slab ครับ แปะในตำแหน่งที่เราเว้นไว้เมื่อสักครู่นะครับ แบบนี้ และเดี๋ยวเราจะวางพื้นในชั้นที่สี่นะครับ โดยที่เดี๋ยวเราต่อ cobblestone ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ใช้ spruce slab เป็นพื้น แบบนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นพี่แว่นจะใช้เอ่อ barrel นะครับ วางเป็นเอ่อเหมือนเสาเสาเสาบ้านนะครับ วางทั้งสี่มุมแบบนี้ แล้วก็สลับไปที่ spruce log นะครับ เอ่อ วางอย่างนี้นะครับ ปุ๊บสำหรับใครวางไม่ได้นะให้กดชิปแล้วก็คลิกขวานะครับ โอเคเราจะต่อขึ้นไปอีกสามบล็อกนะ แบบนี้นะครับสอง สาม อ่ะประมาณนี้นะจากนั้นเราจะ เติมคานในแต่ละด้านนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวหลังคากันก่อนนะครับโดยที่พี่แว่นจะใช้ stone brick stair นะครับวางในลักษณะแบบนี้นะ ใครที่สร้างตามเนี่ยลอง pause คลิปแล้วก็สร้างตามดูก่อนได้นะครับจากนั้นครับพี่แว่นจะใช้ stone brick stair เหมือนเดิมเนี่ยครับโดยที่พี่แว่นจะวางแบบนี้นะดูดีๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับคือเราจะเราจะเอามุมมุมตรงนี้เข้าด้านในนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้แบบนี้นะครับจากนั้นเราจะแปะ แบบนี้นะครับ ทั้งสี่ด้านเลย ซึ่ง ตรงส่วนที่เรากำลังทำเนี่ยมันคือ ตัวฐานของหลังคานะครับพี่แว่นจะสลับไปที่ spruce log นะครับแปะในบริเวณตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราดูภาพรอบๆนิดนึงนะครับ เผื่อใครที่สร้างตามแล้วสร้างไม่ทันนะ ประมาณนี้นะครับและเดี๋ยวเราใช้ stone brick ครับ แปะใน แปะบน spruce log ที่เราเพิ่ง ต่อเติมออกมาเมื่อกี้ไอ้ที่มันยื่นออกมาตรงนี้นะครับทั้งสี่ด้านเลย จากนั้นเราจะใช้ stone brick slab นะครับ วางแบบนี้นะ วาง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ อ่าจะมาบรรจบกันพอดีเลยเห็นไหมแล้วเราก็จะปิดรูตรงกลางตรงนี้นะครับเอ่อทีนี้หลังคาเรายังไม่สมบูรณ์นะครับจะเห็นว่ามันมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับโดย เดี๋ยวเราจะใช้ Spruce Slab นะครับ ปิดตรงนี้แต่ว่าพี่แว่นจะปิดตรงเอ่อตอไม้ตรงนี้ก่อนด้วย Stone Brick นะครับ ปิดทั้งสี่ด้านแบบนี้แล้วก็เราจะใช้ Spruce Slab ครับวางอย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองอย่างนี้นะแล้วก็วางนี้อย่างนี้นะครับ อ่าเราก็จะได้หลังคาอย่างนี้ในมุมอื่นๆก็เหมือนกันครับ หนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็วางหนึ่ง สองอย่างนี้นะครับหนึ่ง หนึ่ง สองอ่าเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะครับ โอเคหนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็หนึ่ง สองอย่างนี้นะครับ โอเคหลังคาเราเรียบร้อย นะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดตรงบริเวณชั้นสี่กันนิดหนึ่งนะครับโดยที่พี่แว่นจะสลับมาที่ Spruce Stair ครับ วางแบบนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็ในมุมอื่นๆก็เช่นกันครับ โอเค ถ้าดูด้านหน้าก็จะประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราใช้ Stone Brick Wall นะครับ แปะบนสแลบที่เราวางในแต่ละจุดนะครับ แปะแบบนี้ แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะใช้ Fence Gate นะครับ วางแบบนี้ครับ แปะในแต่ละจุดไปก่อนนะ จากนั้นเราจะสลับมาที่ Fence นะครับ Spruce Fence นะ แล้วก็วางตรงมุมของเสาแต่ละต้นนะครับ โอเค สวยงามครับ ชั้นสี่เราก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ชั้นนี้เนี่ยเราจะเอา bookshelf นะครับมาวางไว้ โอเค เดี๋ยวเราเอา bookshelf มาวางเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องทุบเอ่อ trapdoor ตรงนี้ออกนะ พี่แว่นลืมไปว่าเราต้องวาง bookshelf นะครับ ในในเสาตรงนี้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ อุ้ยร่วงเลย อ่าอ่ะโอเค เราบินแล้วตอนนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็มี สิบห้า อันพอดีนะ หก สิบเอ็ด อ่ะสิบสี่อ่ะอันนี้อีกหนึ่งอันแล้วกัน โอเค และเดี๋ยวเราเอา enchant enchanting table นะครับ นี่พระเอกของเรา แปะบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะใช้ spruce trapdoor นะครับ กั้นไว้นะ ข้างบนเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวตรงนี้พี่แว่นจะแปะโคมไฟนะครับ โดยใช้ lantern นะ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เริ่มดูดีละ เดี๋ยวเราวางพวกกล่องอะไรพวกนี้ เดี๋ยวพี่แว่นตกแต่งนิดนึงนะครับ เออพี่แว่นใช้กาย grindstone นะครับ อ่ะ แปะตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอา chest เอากล่องมาวางนะ โอเค ห้อง enchant เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ใครอยากแต่งอะไรเพิ่มก็แต่งตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองออกมาด้านนี้เนี่ย โอ้โห เราก็จะเห็นวิวอันสวยงามของ Minecraft นะครับ พี่แว่นเลือกสร้างตรงนี้เนี่ย เพราะว่าข้างหน้ามันมีหมู่บ้าน Villager นะครับ ก็มันก็มองออกไปแล้วก็สวยนะครับ โอเค จากนั้นในชั้นหนึ่งเนี่ย พี่แว่นยังไม่ได้แปะประตูนะ เดี๋ยวแปะเอาประตูมาแปะนะครับ มาแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่แว่นจะใช้ lantern ประดับนิดนึงให้มันแบบสว่างนะครับ เอ่อเราจะใช้คู่กับ Stone Brick Wall นะครับ แปะตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้แล้วกันนะ แบบนี้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรา อ๋อ โอเค โอเค พี่แว่นนึกว่าพี่แว่นเว้นช่องผิดนะโอเคครับ ก็คือประตูเราเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เอ่อพี่แว่นจะแปะบันไดเลยแล้วกัน ปุ๊บแล้วก็เว้นไว้หนึ่งช่องนะครับสำหรับวาง เอ่อ spruce trapdoor นะครับ มันติดอะไรเนี่ยแปะเลยแล้วกัน อ่ะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยเราเราจะกั้นไว้ไม่งั้นเราตกแน่นอนนะครับส่วนชั้นที่สามเนี่ยพี่แว่นตั้งใจไว้เหมือนกับเอาไว้เป็นเอ่อสังเกตการนะครับเราขึ้นมาแล้วก็ก็ดูรอบๆได้นะครับซึ่งในชั้นนี้เนี่ย ด้านนอกเราจะตกแต่งด้วยไฟนิดนึงนะ โดยที่พี่แว่นจะ ต่อเติมออกมาจากบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา stone brick อ่ะแปะอย่างนี้ นะครับอีกด้านหนึ่งก็เช่นกัน เราจะทำเอ่อเราจะแปะตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าแปะด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะพี่แว่นลองแปะด้านล่างตรงนี้นะครับ อืมชั้นหนึ่ง เอ่อชั้นหนึ่งทางเข้าตรงเนี้ยมันก็จะมีไฟเอ่อ ส่องสว่างนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแปะก็ได้เนาะโอเคหอคอยเราก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับเหลือตกแต่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่แว่นขอตกแต่งรอบนอกนิดนึงนะให้มันดูแบบเอ่อธรรมชาตินิดนึงนะครับ โอเคบล็อกหลักๆที่พี่แว่นจะใช้ตกแต่งนะครับก็จะมีเอ่อ andesite นะครับหรือว่าหินภูเขาไฟ กับตัว cobblestone นะครับเดี๋ยวเราจะวางแบบนี้นะ อันนี้แล้วแต่คนดูทุกท่านเลยนะครับตรงนี้เราไม่ทำก็ได้นะแต่พี่แว่นอยากให้มันดูแบบดูเป็นธรรมชาตินิดนึงนะครับ อ่ะพี่แว่นจะแปะอะไรประมาณนี้แหละ ตรงนี้เดี๋ยวเอา stair มาแปะอย่างนี้นิดนึงอ่ะโอเค แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับ มันมันก็จะได้ประมาณนี้นะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับตรงนี้เอ่อเดี๋ยวพี่แว่นจะ ทุบบล็อก แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ stair นะครับให้เหมือนกับเอ่อบล็อก ให้เหมือนกับบล็อกมันแตกอะ่ะ ให้มันดูแบบ ธรรมชาตินิดนึงนะครับตรงนี้พี่แว่นเปลี่ยนเป็น อ่าตรงนี้ไม่ได้ อ่ะเป็นแบบนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะ แล้วก็ บริเวณนี้พี่แว่นจะเอา andesite wall นะครับ แปะแบบนี้แล้วกันนะเอ้ยเปลี่ยนใจ แบบนี้เราเอา Andesite Wall แปะอย่างนี้อ่า คือมันจะดูแบบแหว่งๆดูอะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับ คือพี่แว่นไม่ชอบแบบว่า แบบนี้แล้วก็ ตรงนี้เปลี่ยนนิดนึง อ่า ส่วนด้านหน้าตรงนี้พี่แว่นขอสลับบล็อกนิดนึงนะครับแบบนี้ ด้านบนก็ เหมือนกันครับสุ่มไปเรื่อยครับ เราอยากลองเปลี่ยนตรงไหนก็ทุบทิ้งแล้วก็ลองเอ่อสลับบล็อกนั่นนู่นนี่เข้าไปดูครับ โอเคตรงนี้เราเปลี่ยน texture นิดหนึ่งนะครับให้ดูแบบ ธรรมชาตินะประมาณนี้นะ อืม ฟึบอย่างนี้นะโอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่แว่นจะใช้พุ่มไม้มาประดับนิดนึงนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้ลกไปนิดนึง โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับกับหอคอย Enchant ของเรานะครับก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียดีๆให้กับชาว Minecraft ที่กำลังหาไอเดียสร้างนั่นนู่นนี่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับพี่แว่นฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องนายแว่นสตูดิโอด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้พี่แว่นลองสร้างอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับหรือว่าอยากให้สร้างสิ่งก่อสร้างแนวไหนลองคอมเมนต์เข้ามาดูครับถ้าพี่แว่นสามารถที่จะทำได้ก็เดี๋ยวจะทำออกมาให้ดูกันนะครับวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ